สวัสดีครับ พบกับคุณหมอพิสุทธิ์ศัลยแพทย์ตกแต่งอัญญาวินคลินิกรัชดาภิเษกสามสิบสองนะครับ วันนี้ผมอยู่กับน้องเดีย น้องเดียนี่ผมเสริมจมูกไว้ให้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันนี้หนูมาทำอะไร
วันนี้มาตัดไหมค่ะ
หนูมาตัดไหมนะครับ หมอเสริมจมูกให้เนี่ยเป็นซิลิโคน เสริมจมูกอย่างดี ต้องมาเหลา ให้เข้ากับรูปทรงใบหน้าของหนูในห้องผ่าตัดอีกนะครับ เสริมไปแล้วหนูรู้สึกยังไงบ้าง เล่าให้ ผู้ชมฟัง
รู้สึกมั่นใจขึ้นเยอะเลยค่ะ
รู้สึกสวยขึ้นมั่นใจขึ้นแต่งหน้าง่ายขึ้น
สวยขึ้นค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็สุขภาพจิตเราก็ดีขึ้นด้วย
ค่ะ
นะครับ แล้วเคสนี้เนี่ยเราดูแลกัน เราอยู่ในกลุ่มไลน์กันใช่ไหมหมอคุยทักทายหนูทุกวันเลยในช่วงแรกใช่ไหมครับนี่ซึ่งเป็นช่วงใน
ค่ะ
สี่ห้า วันแรกที่เราต้องเฝ้าระวังเรื่องการติดเชื้อ ซึ่งผมเน้นย้ำมาตลอดทุกครั้งนะครับ คนไข้เราเนี่ยเราต้องให้การดูแลเหมือนกับญาติพี่น้องเรานะครับ แล้วก็ คนที่รู้เรื่องคนไข้ของเราก็คือตัวศัลยแพทย์ที่เป็นเจ้าของไข้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อผ่าตัดให้เขาแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นการสมควรที่จะให้คนไข้ไปหาข้อมูลจากที่ในโซเชียลมีเดียซึ่งมันก็ได้แหละได้ในส่วนหนึ่งแต่มันจะได้ไม่ครบถ้วนไม่ถูกต้องตรงตามสิ่งที่เราได้ทำให้กับคนไข้หรือคนไข้ซึ่งผมก็เจอบ่อยนะก็มีอีกกรณีที่ว่า คนไข้ทำที่อื่นเนี่ยแต่มาถามผมว่าการดูแลหลังผ่าตัดเป็นยังไงก็เจอบ่อยนะครับซึ่งเรา ก็ตอบได้โดยกว้างๆไม่สามารถจะไปลงลึกได้เพราะด้วยมารยาทด้วยความเหมาะสมอะไรต่างๆเนี่ยเราคงไปไป ไม่สมควรที่จะไป ลงลึกนะครับแต่ว่าในสำหรับคนไข้ที่เป็นคนไข้อัญญาวินคลินิกของเราเนี่ยทีมงานของเราและตัวผมเนี่ยดูแลคนไข้อย่างใกล้ชิดนะครับเราอยู่ในกลุ่มไลน์นะครับแล้วก็ยาที่เราให้ไปเนี่ยก็เป็นยาที่ครอบคลุมเชื้อเป็นการป้องกันการติดเชื้อนะครับวันนี้ก็ขอบคุณน้องเดียนะวันนี้มาตัดไหมแล้วเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ได้รูปทรงที่สวยสมใจนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับจะทำตาสองชั้นเสริมจมูกเสริมคางดูดฉีดไขมันนะครับแก้ไขปัญหาการฉีดสารแปลกปลอมเรียนเชิญนะครับปรึกษาผมได้ที่อัญญาวินคลินิกรัชดาภิเษกสามสิบสอง หรือติดต่อกับทีมงานของผมนะครับเป็นคุณนาก็ได้นะครับนาเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรนะ หรือไลน์ เอาอะไรดี เดี๋ยวติดต่อที่หน้าเพจน้องนาเขานะครับนั่นสะดวกที่สุดเลยนะครับก็ดูนะครับว่าหน้าตาคุณนาเขาเป็นยังไงนะครับเช็คอาจจะได้เพราะว่าหลายท่านก็เช็คเครดิตนะว่า ใช่คุณนาหรือเปล่านะครับวันนี้ผมกับคุณเดียลาท่านผู้ชมไปก่อนครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ